ภาพล่าสุดน้องแอลลี่ เติบโตมาอย่างมีคุณภาพจริงๆสำหรับนักร้องและนักแสดงสาวสวยอย่างน้องแอลลี่ อชิรยา เพราะถ้าใครที่ติดตามจะรู้ว่าน้องแอลลี่นั้น ตอนนี้ดังมากๆ มีทั้งงานร้องเพลง งานถ่ายแบบงานรีวิวสินค้า แถมยังเป็นพรีเซนเตอร์สินค้ามากมาย รับทรัพย์กันรัวๆเลยก็ว่าได้ แล้วล่าสุดน้องแอลลี่ก็ทำเอาหลายคนใจสั่นไปตามๆกันเลยทีเดียว หลังจากที่ได้ออกมาโพสต์ภาพของตนเอง ที่ใส่เสื้อสีขาวแขนกุด ลายดอกเดซี่ และกระโปรงสีชมพู ลายดอกเดซี่เช่นกัน โดยน้องแอลลี่ได้เขียนแคปชั่นว่า flowers ซึ่งแปลว่าดอกไม้ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่สวยสดใสและน่ารักมากๆ ยิ่งมองก็ยิ่งตกหลุมรักเธอมากขึ้นเรื่อยๆ สวยแบบไร้ที่ติเลยจริงๆ แถมรูปสุดท้ายที่น้องแอลลี่นั่งเก้าอี้ แล้วหันมาทางกล้องนั้นทำให้เห็นรูปร่างของเธออย่างชัดเจนเลยว่าเป๊ะปังมากๆ เอวบางเฉียบตัวเล็กน่ารักมากๆเลยทีเดียว ดูเป็นสาวสวยที่สะพรั่งสุดๆ ซึ่งก็มีแฟนๆ เข้ามาชมรัวๆเลยว่า น่ารักสดใสมากเลยค่ะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า Do you have any intentions of doing any movie? คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า super cute คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า น่ารักมากๆเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ